สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงฟอนต์เพิ่มบน Kindle กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ภาษาไทยหรือฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ ใช้วิธีเดียวกันหมดเลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ติดปัญหาต้องลงฟอนต์เพิ่มแน่ ๆ เลยเนี่ยก็คือคนที่ต้องการอ่านไฟล์ อี พับ เป็นภาษาไทยนะคะ แต่ตัวอ่านของ Kindle เนี่ยดั้งเดิมฟอนต์เขาเนี่ยจะไม่มีภาษาไทยนะคะ เวลาที่เราเปิดหนังสือขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นตัวหนังสือที่ไม่สามารถอ่านได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องลงฟอนต์ไทยเพิ่มนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะเริ่มกันตั้งแต่การดาวน์โหลดฟอนต์เลยนะ เวลาที่เราอยากได้ฟอนต์ไหนเนี่ยเราอาจจะไปหาข้อมูลมาก่อนว่าเราชอบฟอนต์ชื่ออะไรนะคะ แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดมา เดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดกันที่เว็บไซต์นี้นะคะ ส่วนตัวชอบใช้ฟอนต์ที่มีชื่อว่าสารบัญนะคะ ก็เลยพิมพ์เพิ่มไปเลย จะได้ไปดาวน์โหลดที่ฟอนต์นี้อ่าพอคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาฟอนต์ของเราเขาก็โชว์รูปแบบต่างๆนะคะ มันจะมีหลายรูปแบบนะคะ ที่อยู่ในตระกูลนี้จะมีแบบบาง แบบบางแล้วก็เอียงหรือตัวแบบปกตินะคะ ถ้าตามปกติเนี่ยครูแพรก็จะดาวน์โหลดทั้งตระกูลเลยนะเขาเรียกว่าดาวน์โหลด font family นะคะ ก็คลิก get font นะคะ ทีนี้ก็จะกดดาวน์โหลด all นะคะ ทีนี้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดให้คลิกแยกไฟล์ออกมานะคะ คลิกเข้าไปดูด้านในเนี่ย ก็จะเป็นฟอนต์ทั้งตระกูลของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทำการเชื่อมต่อ Kindle กับคอมพิวเตอร์ของเรานะคะอ่ามันจะมีไดรฟ์ที่มีชื่อว่า Kindle โผล่ขึ้นมานะคะ หลังจากที่เราทำการ Connect แล้วเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโฟลเดอร์ในเครื่องของเรานะคะ ก็จะมีโฟลเดอร์ที่มีชื่อ fonts ถ้าไม่มีให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ให้ตรงกันนะคะ คลิกเข้ามาดูด้านในนะคะ ก็จะมีไฟล์ text อยู่ไฟล์เดียวนะคะ เขาก็จะมีแนะนำว่าเราจะต้องวางฟอนต์หรือ install ฟอนต์ยังไงนะคะ ในที่นี้เนี่ยง่ายๆเลยก็คือตัวที่เราดาวน์โหลดมานะคะ Copy ไปเลย แต่ว่าเวลา Copy เนี่ยเราจะไม่เอาโฟลเดอร์หลักเข้าไป เราเราจะมาหยิบไฟล์ย่อยเข้าไปนะคะ บางคนก็จะหยิบเฉพาะตัว regular ที่จะใช้นะคะ แต่ครูแพรมองว่าบางทีเนี่ยไฟล์หนังสือเขาก็สามารถใช้ได้ทั้งตัวนะตัวเอียง ก็จะเอาไปให้ครบๆทั้งตระกูลเลยนะคะ ในที่นี้ก็จะ Copy อ่ะแล้วก็ไปวางไว้ในโฟลเดอร์นี้นะคะอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการติดตั้งฟอนต์ไม่ต้องกดอะไรเพิ่มนะ ในอนาคตไอ้ฟอนต์โฟลเดอร์นี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ Copy เอาฟอนต์อื่นๆ มาวางใส่รวมกันได้นะคะ อย่าลืมว่าถ้าเกิด Copy มาเป็นโฟลเดอร์เราวาง เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะคะ เขาจะให้เราแตกไฟล์ก่อน แล้วก็เอาแต่ละไฟล์เนี่ยมาใส่รวมกันในนี้นะคะอ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้าไปเปิดหนังสือนะคะ เราก็ตั้งฟอนต์ใหม่เป็นชื่อเดียวกันกับฟอนต์ที่เราเพิ่งติดตั้งไปนะคะ ในที่นี้คือสารบัญ พอเราเปลี่ยนปุ๊บตัวหนังสือในหนังสือเราก็จะกลายเป็นฟอนต์สารบัญ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการเปลี่ยน Font ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่ใช้งาน Kindle นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูแพรวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ